สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี และนักลงทุนนะครับ เจอกันเช้าวันจันทร์นะฮะ ที่ สิบห้า กันยายน พฤศจิกายนนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีโดยประมาณครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณป้ากัลยา เพ็งสิรินะครับ จากเชียงใหม่ด้วยนะครับ และก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ ก็ไม่ได้เจอสองวันนะครับ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีโอกาสไปพักผ่อนนะ ที่สวนผึ้งนะ คนก็ไม่ได้เยอะมากมายสักเท่าไหร่ บรรยากาศก็ดีนะครับ ก็ เปิดประเทศแล้วก็หาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจนะ ก็สนับสนุนนะครับ พี่ๆน้องๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนาะนะครับ ที่พักโรงแรมอาหารอะไรต่างๆนะ ก็ไปเที่ยวด้วยความระมัดระวังระดับหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะครับ กลับมาอัปเดตกันในส่วนของการลงทุนในมิติของ เงินทางด้านคริปโตนะครับ ก็จะมา นำเสนอข้อมูลข่าวสารนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเงินทางด้านคริปโตนะ วันนี้ก็สนใจนะ ผมสนใจในส่วนของประเทศอินเดียนะครับ คนอินเดียเนี่ยกว่า สามจุดห้า ล้านคนนะ เขาเตรียมลงทุนตัว Shiba Inu นะครับ ในตอนนี้เนาะนะครับ รายละเอียดเป็นไง เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูประเด็นข่าวนะ เราก็จะไปดูในส่วนของหน้ากระดานวันนี้ครับ ว่าราคาของเงินในสกุล ดิจิตอลเนี่ยแต่ละเหรียญราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมยังอยู่ในส่วนของหน้ากระดานของ Bitkub นะครับ และอย่างที่เรียนแจ้งเป็นประจำนะครับ ท่านที่สนใจลงทุนในเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่หลายกระดานอยู่พอสมควรนะครับ ก็ให้ท่านดูนะในกระดานที่เป็นเงินทางด้านกลต.นะครับ ที่ทางด้านกลต.เขารองรับนะครับ อีกนิดนึงเนาะในส่วนของที่ท่านสนใจลงทุนในส่วนของที่เป็นตัวชิบะนะในส่วนของ Bitkub เนี่ยไม่มีนะไม่ไม่ไม่ได้มีเหรียญอยู่ในกระดานนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจเหรียญเนี่ยก็ไปดูด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น Bitaza นะน่าจะเป็น Bitaza ที่ที่มีเหรียญของชิบะอยู่ด้วยนะครับ ท่านก็ลองไปดูรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ว่ากระดานเขาเขา listing list ไอตัวตัวตัวชิบะอะไรเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าท่านสนใจเหรียญนี้นะนะครับ ก็ลองไปดูที่นั่นด้วยนะครับ เอาละ เดี๋ยวขอแวะมาทักทายคุณอ่าอ่าคุณนิวัฒน์สวัสดีคุณนิวัฒน์นะครับสวัสดีคุณคิงนะครับตั้งใจฟังรับข่าวสารดีๆครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณคุณนิวัฒน์เช่นกันขอบคุณคุณคิงเช่นกันนะก็จะมาอัปเดตกันนะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็อยากจะให้ไปศึกษานะครับมาดูในส่วนของราคานะครับราคาตอนนี้ในส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin เนาะ Bitcoin เองเนี่ยราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ สองล้านสองแสน สี่พัน กับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็บวกเล็กน้อยเนาะบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาสูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็อยู่ที่ สองล้านสองแสน เก้าพัน แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับในส่วนของที่เป็นเจ้าตัว Bitcoin นะครับ ก็ไม่แน่นะว่าราคามันจะเป็นไปยังไงนะครับถ้าท่านติดตามข่าวก็จะมีอยู่สองมุมนะครับมุมหนึ่งก็ที่ผมพยายามนำเสนอก็คือมุมมุมเชียร์นะกองเชียร์ก็บอกว่าเหรียญเนี่ยมันก็จะวิ่งไปแตะ หลักแสนเหรียญนะในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็สิ้นเดือนเนี้ยสิ้นเดือนเนี้ยภายในเดือนเนี้ยนะคุณแพลน บี ก็จะบอกว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่สักประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เศษๆนะ เก้าหมื่น เศษๆประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับแต่อีกมุมนึงครับก็จะนำเสนอในมุมอีกที่เป็นฉุดเนาะฉุดความคิดหรือฉุดราคาก็แล้วแต่ก็ต้องบอกว่าระมัดระวังในการเรื่องของการลงทุนนะครับล่าสุดเมื่อวันศุกร์นะผมก็นำเสนอไปว่าราคาตรงเนี้ยมันก็อาจจะลงมาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน นะนะครับแต่ในสิ้นปีก็จะมี <laughs> ก็มีอีกสำนักหนึ่งนะเขาก็จะบอกอย่างนี้มันคุณก็ต้องฟังหูไว้หูนะก็ชั่งน้ำหนักกันเองนะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับราคาเหรียญตัว Bitcoin นะครับ เหรียญตัวต่อมาครับก็คือในส่วนของที่เป็นตัวเหรียญ Ethereum นะเหรียญ Ethereum ตอนนี้ติดลบนะติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดลบติดลบมาแต่แต่แต่ดูทิศทางของเจ้าเจ้ากราฟมันเช้านี้มันก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเนาะนะครับเนี่ยเมื่อเช้าเนี้ยวันที่สิบห้าตั้งแต่หกโมงเนาะก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วขยับขึ้นประมาณ สามพัน แล้วนะครับตัวกราฟเนาะนะครับแต่ก็ยังติดลบอยู่เนาะติดลบเมื่อเทียบกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะว่าราคาสูงสุดในรอบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับราคาต่ำสุดก็อยู่แถวๆนี้เนาะนะครับแถวๆนี้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน นะครับ อย่างที่เรียนแจ้งนะครับท่านจะลงทุนเหรียญไหนเนี่ยหนึ่งเนี่ยท่านก็ต้องทำความเข้าใจทำความรู้จักเหรียญนั้นก่อนนะครับว่าเหรียญนั้นเนี่ยสร้างมาทำไมสร้างมาด้วยเทคโนโลยีอะไรนะครับมีวัตถุประสงค์อะไรในการสร้างนะครับเพราะตรงนี้มันมีผลต่อเรื่องของการเติบโตนะครับนอกเหนือจากเรื่องของเก็งกำไรนะนะครับมันมีผลในเรื่องของการเติบโตของเหรียญว่าเหรียญตรงนี้มันจะไปเติบโตไปในทิศทางไหนยังไงและคุณจะใช้มากน้อยขนาดไหนนะครับคือถ้าเหรียญไหนมีคนใช้มากนะครับเอาวิธีเอาเรื่องของการใช้ก่อนเนาะโอกาสที่มันจะเติบโตมันมีนะครับไม่นับรวมเรื่องของเก็งกำไรที่จะบิดที่จะดันราคาอะไรกันขึ้นไปนะครับส่วนในเรื่องของการ ที่จะมาดูต่อว่าแล้วเราควรซื้อตอนไหนควรขายตอนไหนก็คงต้องมาดูหน้างานดูหน้างานอย่างนี้นะครับก็ดูในส่วนที่เป็นตัวตัวกราฟนะดูกราฟไม่เป็นดูกราฟแท่งเทียนเป็นนะครับดูกราฟพวก อี เอ็ม เอ อะไรต่างๆให้เป็นใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับพวก Fibo อะไรต่างๆนะครับแนวรับแนวต้านอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะที่ที่ที่เราต้องเข้าใจนะครับแต่คงต้องเรียนแจ้งว่าในเรื่องของที่ผมมาอัปเดตเนี่ยผมไม่ได้สอนนะนะครับเพียงแต่ชี้แนะแนะนำว่าท่านควรจะรู้เรื่องอะไรนะครับโดยตัวส่วนตัวผมเองเข้ามาในตลาดนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเราก็ศึกษาเรื่องนี้ศึกษาทั้งเรื่องของข่าวแล้วก็ศึกษาทั้งเรื่องของกราฟนะครับกราฟตอนนี้ก็พอดูเป็นบ้างนะครับโดยรวมนะโดยรวมลงทุนตอนนี้เป็นบวกนะตอนตอนนี้เป็นบวกนะครับแต่ผมไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับค่อยๆลงทุนไปทีละนิดเนาะ เหรียญต่อมานะครับก็คือเหรียญตัว Bitkub Coin นะ Bitkub Coin เนี่ยก็จะ ราคาก็ขยับขึ้นมาเนาะนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทนะครับหลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะลงมาใกล้ๆแตะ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 แถวๆนี้แถวๆนี้เห็นไหมนะครับเกือบต่ำกว่าเจ็ดสิบแล้วอ่ะเนี่ยลงมาแตะนะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบสาม สิบสี่เนี่ยนะผมก็ ไม่ไม่ได้รายงานเนาะนะครับแต่เพียงแต่ว่า ท้ายสัปดาห์ก็ต่ำลงไปกว่า หกสิบด้วยซ้ำไปเนาะนะครับวันที่สิบเอ็ดนะโอ้เกิดอะไรขึ้นอ่าเนี่ย มาห้าสิบห้าบาทกว่าเนาะลงมาโผล่เนี่ยอาจจะลงมาเทสอะไรหรือเปล่านะครับบอกเฮ้ยลงมารออยู่ตรงนี้ไม่แน่นะ <laughs> ต้องดูกราฟให้เป็นนะครับไปดูข้อมูลกันนะครับตัวต่อมาก็คือเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทกับสิบเก้าสตางค์นะครับสี่สิบบาทกับสิบเก้าสตางค์นะครับ โดยทิศทางถ้าดูเป็นกราฟคร่าวๆเนาะก็จะจะจะทิศทางก็ประมาณนี้เนาะนะครับเหมือนเหมือนจะลงเนาะเหมือนจะลงถ้าเราดูตามกราฟนะพอถ้าพอจะดูแวบๆเนาะนะครับเหมือนจะลงเหมือนจะลงทิศทางมันจะลงเนี่ยนะ โอเคนะครับตัว Litecoin ครับ Litecoin ก็ติดบวกนะติดบวกขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว Bitcoin Cash ครับบวกขึ้นมาครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมีการขยับขึ้นมานะฮะตัว Tether นะฮะ Tether ก็ลบเล็กน้อยครับลบลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญ บี เอ็น บี Coin นะครับก็บวกนะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาล่าสุดก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ตัวเหรียญ Stellar นะเหรียญ Stellar ตอนนี้ก็บวกนะบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยวันนี้นะฮะน่าจะบวกมากกว่ามากกว่าลบนะในทั้งทั้งเหรียญเหรียญทั้งหมดในหน้ากระดานนะครับแต่บวกไม่ได้เยอะนะฮะ บวกไม่ได้เยอะนะครับบวกก็นี่แหละนะเฉลี่ยเฉลี่ยกัน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับกับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใครที่ เป็น เอฟ ซี นะติดตามเหรียญของส่วนตัว Cardano นะครับตอนนี้ก็ราคาก็วิ่งอยู่ sideway อยู่แถวประมาณนี้แล้วครับหกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบเนี่ยนะนะมันก็เนี่ยประมาณตั้งแต่ปลายสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ช่วงช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาวิ่งขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบห้าแล้วก็ลงมาเนาะลงมาอันนี้ลงลงมาทั้งแผงเลยนะลงมาทั้งทั้งหน้ากระดานเลยนะเพราะว่ามันก็ลงตามตัวตัว Bitcoin นะครับที่มันทิ้งดิ่งลงมานะครับลงมาลงมาแล้วก็มา sideway อยู่ประมาณเนี้ยนะครับก็ไม่แน่ใจว่า sideway แล้วจะขึ้นต่อหรือว่าลงเนาะนะครับก็ต้องไปพินิจพิจารณากันดูทั้งประเด็นข่าวและก็ในเรื่องของตัวตัวประเด็นของตัวกราฟนะครับตัว Bitcoin เอส วี นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะฮะแล้วก็หกสิบสองบาทนะครับตัว WanCoin ครับ WanCoin ก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ตัวนี้เหรียญโอมิสโกนะลงมาเยอะมากนะฮะเออลงมาเยอะมาก ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสองบาท นะห้าสิบสตางค์นะครับนี่เป็นเป็นเป็นเหรียญเหรียญของในไทยนะตัวโอมิสโกใน โอ เอ็ม จี นะครับหลังจากที่ต้นสัปดาห์เนี่ยโอ้วันที่สิบเอ็ดเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปหกร้อยห้าสิบสามบาทเก้าสิบสามสตางค์นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่หกร้อยโอเคหกร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับกลมๆดิฟไปสามร้อยนะครับนะผันผวนมากนะครับดิฟไปสามร้อยเนี่ยนะ สามร้อยนะในช่วงหนึ่งสัปดาห์ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะมากนะครับท่านจะลงทุนก็พินิจพิจารณากันดีๆนิดนึงละกันนะครับว่าเฮ้ยมันลงมาสุดแล้วหรือยังนะครับเออหรือว่าจะเก็บเพื่อจะไปต่อนี่ผมไม่แน่ใจนะครับอืมนี่ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย ไม่รู้ลงมาสุดแล้วหรือยังหรือจะลงมา มีแนวรับที่ตรงนี้อีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ นะครับก็ต้องไปพินิจพิจารณากันในหน้างานนะครับตัวเหรียญซิลครับตัวเหรียญซิลนะฮะเหรียญซิลก็ติดลบนะติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็อยู่ที่สามบาทนะสี่สิบสองสตางค์ ตัวเหรียญต่อมาครับตัวเหรียญ เอส เอ็น ที ครับอ่าอยู่ที่สามบาทนะกับสิบสามสตางค์นะครับใครรักชอบ Civic ครับอยู่ที่สิบหกบาทครับกับยี่สิบเอ็ดสตางค์นะ เหรียญตัวอ่า Civic ก็มีมีกราฟที่มันขึ้นไปแปลกๆนะเหมือนเข็มฉีดยาปูดขึ้นไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนที่แล้วเนาะนะครับตัว Chainlink ครับ Chainlink ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะกับ สามสิบเจ็ดบาทสามสิบแปดสตางค์นะครับ ไอ โอ เอส ที ครับราคาขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหกสอง บาทนะครับ หนึ่งจุดหกสอง บาทนะครับหลังจากที่ช่วงต้นเดือนเนาะวิ่งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเก้า บาทโดยประมาณนะครับก็ทำนองเดียวกันนะครับไม่รู้ว่าจะจะจะไปในทิศทางไหนแต่ถ้าเป็นกราฟอย่างนี้เนาะนะครับมันก็มีเหมือนเหมือน trend line มันเหมือนจะเป็นเป็นลงอยู่เนาะนะครับก็ต้องพิจารณากันนะครับตัว โอ เอ็กซ์ ครับก็อยู่ที่ติดลบนะติดลบอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Radiant นะ Radiant ก็ติดลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเหรียญอ่า R Block นะ เอ บี ที เนี่ยก็ติดลบนะติดลบอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับราคาล่าสุดก็อยู่ที่ หกจุดหก บาทนะ หกจุดหก บาทนะครับส่วนใครฮะ ที่รักชอบนะในส่วนของเหรียญที่เกี่ยวกับเกมที่เกี่ยวกับตัว Metaverse นะครับเหรียญ Decentraland Decentraland เนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทกับเก้าสิบห้าสตางค์นะครับหลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะวิ่งวิ่งกลับขึ้นมาเนาะหลังจากที่ดิ่งลงไปนะดิ่งลงไปสักประมาณแปดสิบกว่าบาทนะแปดสิบกว่าบาทเนี่ยจุดเล้งเล้งประมาณนี้นะครับช่วงปลายสัปดาห์นะ อ่าแล้วก็ช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็วิ่งกลับขึ้นมาเนี่ยวิ่งขึ้นไปแตะถึงประมาณเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากว่าเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กว่านะครับแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ในแนวแนวนี้นะครับแนวแนวนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดนะครับก็ไม่รู้จะมา sideway อยู่สักพักแล้วขึ้นต่อหรือว่า sideway แล้วก็ลงเนาะท่านก็ต้องลองดูนะนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่ดูเทรนด์แล้วก็น่าสนใจนะสำหรับในส่วนของของของตัว Decentraland นะครับแล้วก็ในในโครงสร้างของเหรียญที่เกี่ยวกับเกมพวก Metaverse นะครับโดยส่วนตัวผมผมมองว่าในในเทคโนโลยีพวกนี้มันยังไปอีกไกลอันนี้ส่วนตัวผมนะนะครับแต่กราฟตัวราคาผมไม่ทราบจะไปถึงไหนเนาะนะครับ เหรียญต่อมาครับก็คือเหรียญซิกนะฮะเหรียญซิกนี่ก็จะอยู่ที่ ลบติดลบเนาะ หนึ่งจุดเจ็ด สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาก็อยู่ที่สองบาทนะครับกับสิบสามสตางค์ด้วยกันนะครับ เหรียญอื่นๆนะถ้าเป็นตัวเหรียญ Dogecoin นะครับเหรียญ Dogecoin ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดก็อยู่ที่แปดบาทนะแล้วก็แปดสิบสามสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นก็รักชอบเหรียญไหนนะสนใจเหรียญไหนท่านก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งครับไปทำความเข้าใจไปทำความรู้จักนะครับกับเหรียญเหล่านั้นนะว่าเหรียญเหล่านั้นเนี่ยทำมาด้วยเหตุผลกลใดทำด้วยเทคโนโลยีอะไรนะครับใครเป็นผู้สร้างนะครับทิศทางมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหน้างานนะครับ อย่าลงทุนตามคนนู้นคนนี้บอกเนาะนะครับว่าเฮ้ยคนนู้นบอกว่าดีคนนี้บอกว่าดีคนนี้บอกเขาตรงจุดนั้นคนนี้บอกเขาตรงจุดนี้ออกตรงจุดนั้นนะครับ <coughs> ฟังหูไว้หูนะครับพอท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นเงินของเราเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะครับเราต้องมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนระดับหนึ่งนะครับ ทุกเรื่องแหละนะครับทุกเรื่องแหละมันต้องต้องมีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของการลงทุนและโดยเฉพาะเรื่องของของที่เป็นในพวกตลาดพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นตลาด Forex ตลาดเงินคริปโตนะตลาดในเรื่องของตลาดหุ้นนะผมว่า มันยากกว่าการที่เราลงทุนในส่วนของที่เป็นธุรกิจระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจมันนะอ่านกราฟไม่ออกอะไรไม่ไม่ได้เนี่ยก็ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ อ่ะคราวนี้ครับเรามาติดตามในส่วนของที่เป็นตัวประเด็นข่าวที่ผมนำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันกับพวกเราในวันนี้นะครับ ผมสนใจในประเด็นข่าวนี้ครับ ชาวอินเดีย สามจุดห้า ล้านคนนะเตรียมลงทุนในตัวตัวเหรียญชิบะนะครับ ไม่ได้สนใจแค่เฉพาะในตัวชิบะนะแต่ผมกำลังมองในมิติของประเทศที่เขาเปิดมากขึ้น เปิดรับในส่วนของเหรียญ ทางด้านคริปโตมากขึ้นนะครับมันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงการยอมรับแล้วก็มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ในทิศทางของของของการเงินการ ลงทุนนะครับว่าต่อไปเนี่ยไอ้พวกเหรียญที่เป็นพวกเหรียญหรือเป็นเงินพวกพวก fiat หรือหรือเงินเงินที่ที่เราใช้กันทุกวันนี้มันมันอาจจะขยับไปไปในทิศทางนั้นจริงๆก็ได้นะครับที่เราอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนเทคโนโลยีเกี่ยวกับเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเปิดรับอะไรพวกนี้มันก็น่าสนใจนะ เอาเตรียมลงทุนเจ้าตัวตัวชิบะเจ้าตัวหมาน้อยนะครับ สามจุดห้า ล้านคนมันสื่อถึงอะไรครับ เอ่อไม่รู้นะ ผมว่าคือถ้าผู้เล่นเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยแน่นอนครับ demand มันมีระดับอยู่ระดับหนึ่งก็คือใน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 อ่าก็คือ ตัวจำนวนเหรียญเนี่ยมันมีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ พอคนเข้ามาเยอะมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความต้องการเยอะขึ้น นะแต่ของมีจำนวนจำกัด มันจะมันจะสื่อถึงอะไรไม่ได้เลยนอกจากคำว่า มันก็ทำให้ราคาของตัวเหรียญนั้นหรือสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสในการที่จะขยับ ขึ้นไปได้ ส่วนจะขยับขึ้นไปมากน้อยขนาดไหนอ่าอันนี้ก็ไม่ไม่รู้นะนะครับไม่รู้นะครับแต่แต่มันมีความเป็นไปได้ในการที่จะขยับเพราะว่าเรามีของจำกัดอ่ะนะมีของผลิตออกมาระดับหนึ่งเนาะเออเหมือนเรามีข้าวอ่ะนะเรามีข้าวหรือเรามีอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงที่ เอ่อมีของน้อยแต่คนต้องการเยอะราคามันสูงนะครับแต่เมื่อของผลิตออกมาเยอะ แต่คนก็อาจอยู่ในระดับเท่าเดิมแน่นอนครับมันล้นตลาดเกิดการล้นตลาดราคามันก็ตกต่ำลงนะครับแต่แต่พวกเหรียญพวกนี้มันมันจะมีข้อจำกัดของมันอยู่ว่าเหรียญมันอยู่เลเวลนี้นะครับพอคนต้องการพอปริมาณคนมากขึ้นแน่นอนครับโอกาสในการที่จะราคาเหรียญเนี่ยมันก็น่าจะขยับขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวครับจากสยามบล็อกเชนเนาะรายละเอียดอื่นๆเนี่ยท่านเข้าไปอ่านดูเพิ่มเติมได้นะครับประเด็นเขาพาดหัวข่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับชาวอินเดียจำนวน สามจุดห้า ล้านคนเตรียมได้ลงทุนในเหรียญชิบะนะครับในเร็วๆนี้นะเป็นข้อมูลข่าวของวันที่ สิบสามนะวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมสนใจตั้งแต่วันเสาร์แต่ว่าไม่ได้จัดมาอ่านข่าวให้ฟังเพราะว่าผมไปพักผ่อนนะครับเหรียญคริปโตยอดนิยมที่ได้รับแรงบันดาลใจนะจากมีมนะตัวชิบะนะครับหรือเหรียญชิปนะครับ สำหรับใครที่สนใจเหรียญนี้นะ ในในในกระดานตอนนี้ที่ผมทราบนะครับก็มีของของของ Bitazza นะครับท่านก็ลองไปดูนะครับตัวลิงก์ด้านล่างเนี่ยผมก็ทิ้งทิ้งไว้ให้แล้วนะครับในกระดานต่างๆนะใน Bitazza เขาจะมีเหรียญเหรียญชิปอยู่นะครับดูเหมือนว่าจะมันมีมีแค่เหรียญนี้ในในในไทยนะนะครับส่วนส่วนกระดานอื่นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับก็ลองไปดูเพิ่มเติมนะครับตัวเหรียญชิปครับได้ทำการ list เหรียญบนแพลตฟอร์มนะที่มีชื่อว่า CoinDCX นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายเงินคริปโตของประเทศอินเดียนะ จนถึงตอนนี้ครับเหรียญชิปครับพร้อมใช้งานบนแพลตฟอร์มนี้นะครับในโหมดการซื้อขาย เพียงแพลตฟอร์มนี้เท่านั้นนะแพลตฟอร์มที่เป็น ดี ซี เอ็กซ์ Pro นะครับ ถ้าใครสนใจก็ก็ไปศึกษาดูต่อนะว่าเหรียญนี้มันทำมาทำไมนะครับ จากทวิตครับจากทวิตของ Coin ดี ซี เอ็กซ์ นะครับการ list เหรียญดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมาครับศุกร์ที่สิบสองนะครับโดยเหรียญ Coin ดี ซี เอ็กซ์ เนี่ยตั้งเป้านะครับที่จะให้มีผู้ใช้งานนะจำนวนห้าสิบล้านคนนะ และมีผู้ใช้งานแล้วตอนนี้มีผู้ใช้งานแล้วนะนะครับประมาณนะ สามจุดห้า ล้านคนนะครับ ตัว Coin ดี ซี เอ็กซ์ ครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มนะถ้าถ้าถามว่า Coin ดี ซี เอ็กซ์ คืออะไรก็เหมือนกับ Bitkub ในบ้านเรานะครับเหมือนกับตัว Bitazza ในบ้านเราเหมือนกับ ตัว Satangpro ในบ้านเรานะครับก็คือเป็นกระดานในการที่จะเทรดนะครับ ตัว CoinDCX ครับกลายเป็นบริษัทคริปโตเคอเรนซีแห่งแรกในประเทศอินเดียครับที่มีสถานะเป็นยูนิคอร์นอ่าอย่างล่าสุดก็คือในส่วนของที่เป็น Bitkub เนาะนะครับที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับหลังจากมีการระดมทุนเนาะ กว่า เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ในรอบการระดมทุน นำมาลงทุนร่วมลงทุนนะครับในส่วนของที่เป็น ที่สร้างขึ้นนะโดยคุณ อิดอนโรนะซาวเวรินอิดอนโรซาวเวรินนะครับซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook แล้วก็ B Capital นะเขาได้มาร่วมลงทุนในส่วนของที่เป็น CoinDCX ด้วยนะครับ ตามที่ในส่วนของที่เป็น Crypto Global นะ Global นะฮะได้รายงานนะครับในเรื่องของแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเก่าแก่ที่สุดของอินเดียนะครับที่มีชื่อว่าอย่าง SafeBay นะครับได้ list เหรียญชิปนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ โดยอ้างว่าเป็นแรงบันดาลใจจากผู้ คนนับล้านทั่วโลกจากการซื้อหาซื้อเงินทุนและก็กองทุนนะครับที่เกี่ยวกับรูปน้องหมานี้นะครับ จริงๆเดี๋ยวนี้ทางพี่อีลอน มัสก์เขาก็เชียร์อยู่ระดับหนึ่งนะนะครับก็มีประเด็นข่าวอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ราคาของชิบะนะครับ พุ่งสูงขึ้นในรอบปีท่ามกลางความคลั่งไคล้เลยนะโอ้โหบ้าคลั่งเลยเหรอนะครับของการค้าปลีกที่พุ่ง ไปที่เหรียญมีมตัวชิปนี้นะครับกลายเป็นเหรียญคริปโตที่ถูกค้นหาบน Google มากที่สุดเป็นอันดับสามนะครับในปีนี้โดยการค้นหาเฉลี่ยนะเฉลี่ย หก จุดล้านครั้งต่อเดือนนะครับโอ้เยอะจริงเนาะเดี๋ยวผมคงต้องไปทำการบ้านต่อว่าในไทยเขาค้นมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับสำหรับตัวนี้ก็จริงๆวิธีการค้นเนี่ยต้องศึกษาวิธีการดูเรื่องของตัว Google Google Keyword Planner นะแล้วก็ในเรื่องของที่เป็น Google Trend ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจเผื่อท่านเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านนะครับ ก็เยอะมากนะครับ มีปริมาณการซื้อขายนั้นเนี่ยสูงกว่า Ethereum อีกนะครับตัวเหรียญตัวตัวเหรียญชิปนี้นะนะครับ ตัวเหรียญคริปโตที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกเนาะในส่วนของที่เป็นตัวคริปไอตัวตัว Ethereum นะครับทั้งนี้ครับคุณจอห์นนี่ลุยนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ แพลตฟอร์มซื้อขายนะคริปโตเคอเรนซียอดนิยมอย่าง เค ยู Coin นะครับได้แนะนำว่าคริปโตเคอเรนซี ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมีมนะ เป็นเหรียญที่มีความคุ้มค่าในการที่จะถือระยะยาวนะแม้จะมีอุปสรรคในเรื่องของการปรับราคาในช่วงล่าสุดบ้างนะครับคุณลุยครับ ได้กล่าวนะได้กล่าวว่าการลงนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมีความหลงไหลในเหรียญดังกล่าวมากนะและมุ่งมั่นที่จะผลักดันราคาให้สูงขึ้นนะครับ เป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะนะครับจะเข้าจะออกท่านก็ต้องระมัดระวังนะนะครับอันนี้ก็ต้องต้องฝากบอกฝากเตือนกันไว้นะครับ แม้เหรียญเหรียญชิปนะครับหรือเหรียญชิบะเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงเมื่อเร็วๆนี้ครับแต่ทางนี้ครับทางคุณ คุณลุยใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ไม่น่าจะอ่านถูกนะ แอล วาย ยู เนาะลุยเนาะนะครับ กล่าวว่า ในส่วนของการถือเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในระยะยาวนั้นนะในส่วนของที่ตัว Bitcoin นะแล้วก็เหรียญตัว Doge เนี่ยจากคำพูดของเขานั้นครับบอกว่าตัว Bitcoin เองนั้นทำหน้าที่เป็นสิ่งป้องกันเงินเฟ้อในขณะที่เหรียญที่เป็นเหรียญมีมครับทำหน้าที่แสดงถึงพลังของชุมชนนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตนะสิ่งที่น่าสังเกตในประเด็นข่าวของอันนี้นะครับเขาก็บอกว่าบริษัทที่ทำการวิจัยนะจะเน้นในเรื่องของทรัพย์สินดิจิทัลอย่าง Delphi Digital นะครับได้เปิดเผยว่าในอดีตครับตัว Dogecoin หมายถึงเหรียญคริปโตที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมีมยอดนิยมนะจากตัวตัวชิบะนะครับซึ่งในอดีตนั้นน่ะก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับ ได้อย่างดีเกี่ยวกับสภาพของตลาดที่ร้อนระอุนะครับนี่ก็เป็นอัปเดตนะอัปเดตประเด็นข่าวข้อมูลนะ ผมเห็นอะไรนะในส่วนตัวผมนะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับการยอมรับมากขึ้นนะในในเหรียญประเภทต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการยอมรับเหรียญคริปโตเคอเรนซีเงินทางด้านดิจิทัลนะครับมีมากยิ่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นโอกาสนะนะครับถ้าวันนี้เรายังไม่ศึกษาถ้าเราวันนี้เรายังไม่ได้สนใจผมว่า มีความเสี่ยงระดับหนึ่งนะนะครับมันไม่ได้มีแค่เฉพาะในเรื่องของการเทรดการขายการเก็งกำไรกันนะครับเบื้องหลังของ เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการที่จะนำมาประยุกต์ในใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ น้องๆหลายๆคนผมเห็นเนาะเขาก็ไปทำพวกที่เป็นพวก digital art อยู่บนเทคโนโลยีที่เป็นตัวตัว เอ็น เอฟ ที นะครับและอย่างล่าสุดก็ติดตามข่าวเนาะของเพจของทางด้านขอนแก่นเนาะเขาก็จะมีในส่วนของที่ทำเรื่องของตัวกำลังทำเนาะกำลังทำในส่วนของที่เป็นตัว Marketplace ของ เอ็น เอฟ ที นะบ้านเราก็มีการยอมรับพวกนี้มากขึ้นและกำลังขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเราในฐานะคนทำธุรกิจผมว่าถ้าไม่ศึกษาไว้ก็ลำบากนะครับแต่ท้ายที่สุดครับสำหรับท่านที่จะลงทุนนะในเรื่องของการเทรดต่างๆนะครับจะลงทุนในตลาดนี้ครับอย่าเข้ามาด้วยความโลภเนาะนะครับก็ใช้ความรู้นะฮะพยายามศึกษาต่างๆนะครับศึกษาเหรียญที่มาของเหรียญนะความเคลื่อนไหวของเหรียญต่างๆนะครับรวมถึงสภาพหน้างานนะในเรื่องของการดูกราฟอะไรต่างๆทำให้เป็นนะครับก็ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุขครับแล้วก็มีกำไรกำไรกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ